อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำไข่เจียวแหนม ใช่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นแรกเราต้องมีแหนมนะถ้าไม่มีแหนมก็จะไม่ใช่ไข่เจียวแหนม และนี่ก็คือไข่1ลูกและ1ไข่2ฟองแป๊บคนละอันกัน โอเคตอกไข่ใส่ไปเลยผมใช้เคาะเอา โป๊ะ ใส่วางไว้ก่อนเปลือกไข่เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้ ครับ แล้ว เราก็ทำการตีไข่ ปั๊บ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  เห็นไหมว่าไข่มันเริ่มเข้ากันแล้ว เหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วระหว่างไข่ขาวกับไข่แดงมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต้องเป็นส้อมนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ช้อน อันนี้ผมตั้งไฟคอยไว้แล้วนะ เอามีดมา หั่นครึ่งปั๊บหัก รูดออก แล้วก็ผ่าครึ่งปึ๊บ แหวก อุ้ยเดี๋ยวอันนี้มันตกใส่ผ้า แหวกนะครับ หรือจะหั่นอะไรก็ได้แต่ผมใช้แหวกเอา แล้วผมก็ทำการ บี้ใส่มันไปเลย ใครจะเอาไปหั่นเอาไปทำอะไรก็ได้แต่ผมอุ้ยกระเด็น ผมใช้บี้ โอเคมุมมองผมมองผ่านกล้องมือถือนะเพราะว่า มันทำไม่ถนัดนะ <laughs> กลัวเดี๋ยวว่าภาพมันจะไม่ชัดหรืออะไรผมก็บี้ใส่เข้าไป อันนี้ผมตั้งเตาไฟคอยไว้แล้วนะเปิดไฟอ่อนๆคอยเอาไว้ เสร็จแล้วมาอันที่สอง ผ่าปื๊ด แหกมัน แหวกมัน ก่อนจะทำล้างมือด้วยนะ มันจะได้เป็นพริกเจอแล้วไม่ต้องทิ้งใส่เข้าไป แหนมแบบราคาประมาณนี้มันจะมีพริกทุกอันอะ ถึงจะหาไหนที่ไม่มีพริกมันก็มีพริกอยู่ดีเหมือนมันใส่เป็นแบบให้กลิ่นหอมเป็นอันๆไป พริกมันจะชูกลิ่นหอมนะครับ ประมาณนี้ยูยี่ บูบี้ แล้วก็ดูดนิ้วซะหน่อย <laughs> โอเคครับแล้วเราก็ใส่ซอสนู่นนี่นั่นถ้าไม่ใส่ก็ได้แต่ผมมาใส่ทำให้มันมีกลิ่นหอม เหยาะประมาณหนึ่ง ปั๊บแค่นี้พอแล้วเราก็มา คลุกแบบนี้ คลุกเดี๋ยว มันมีอันที่ยังใหญ่ๆอยู่นี่ไง บี้มัน อันไหนที่มันใหญ่เกินไปก็บี้มันนะครับ โอเคล้างมือซะหน่อยอุ้ยน้ำไปโดนกระทะ แล้วก็ อย่างนี้คนอย่างนี้มันก็จะเข้าแหละแต่ผมจะทำงี้เพื่อให้มันคลุกเคล้าให้มันดีๆ แล้วเราจะไปทำกัน เอาละครับน้ำมันเดือดแล้ว กระทะนี่ก็คือมีหูเดียวไม่มีด้ามด้วยนะ เทส โอ้ได้แล้วได้แล้ว เทละ สีสันมองอาจมุมนี้อาจจะไม่สวยนะเพราะว่าสีไฟมันนี่แหละตัวทำให้สีอะไรมันเปลี่ยนไป ทำไข่เจียวแหนมง่ายมาก โอเคตอนนี้ก็ปรับไฟหน่อยให้มันแรงขึ้นมา อุ้ยน้ำมันกระเด็น ร้อนยังเปิดพัดลมก่อน โอเคประมาณนี้ อุ้ยพัดลมเป่าไฟ เดี๋ยวก็รอมันสุกเป็นด้านๆนะมันจะเป็นสีประมาณนี้ ทั้งสองด้านเลย แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จแล้วไอ้ไข่เนี่ยตอนนี้ก็5 นาทีกว่าเข้าไปแล้ว ด้านนี้เป็นสีสวยแล้วนะครับ ดูจากมุมมองผมนะมันสวยใช่แต่ไฟสีมันอาจจะทำให้เป็นสีแบบแนวเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับได้ปิดไฟ เห็นไหมว่ามันสวยแล้ว เห็นไหมครับว่า สีสันสวยงามตามสไตล์ไข่เจียวแหนม โฟกัสนี่สีประมาณนี้ให้ดูชัดๆไฟโอ้โหสีสวยงาม ไข่2ฟองกินได้2คนใช่ประมาณนี้กินได้2คนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับก็เอาไว้พบกันใหม่ในสอนทำอาหารคราวหน้านะ เป็น playlist สอนทำอาหารเฉพาะเลยใช่ ก็ คราวหน้าไข่ดาวแล้วกัน <laughs> ครับไปละสวัสดีครับ